โอเคสวัสดีครับ พบกับ HYENA นะครับผม EP ใหม่ รายการใหม่เหมือนเดิม ช่วงนี้มันตลาดนักซื้อขายนักเตะมันกำลังมาเว้ย
กำลังฮิตเลยเลย
ก็เลย สร้างคอนเทนต์ใหม่ก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับนักฟุตบอลอะไรแบบนี้ ว่า ตำแหน่งไหนมันหายไปอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มีเกมอะไรมาให้เล่นครับหลังกล้อง
วันนี้นะจะเป็นเกมทายภาพ
ทายภาพ
ว่าตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งไหนหายไป
อ๋อหมายถึงว่าเอามา11คนแล้วก็หายไป1คนให้เราทายคนที่หายไป
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมโอเค
จะมีทีมต่างๆที่ดังที่สุดทั่วโลกยกเว้นทีมหนึ่งไอทีมหมาถือส้อมอ่ะ
กี่ข้อ ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
ไม่น่าใช่ว่ะไม่น่าใช่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เก่งกาจที่สุดในจักรวาลแล้ว
ลิเวอร์พูลมันไก่ปิ้ง
เป็ดอะไรของมึงเนี่ย
เออ
อะไร
ไม่ได้ดิ
<laughs> โอเค
อ่ะกี่ทีมมีทั้งหมดกี่ทีม
มีทั้งหมด10ทีม
10ทีมคือช่วยกันหรือแข่งกัน
เกมนี้เราจะให้ช่วยกัน
ช่วยกันโอเคมาแปลว่า
เรายาก
โอ้
โจทย์มายาก
มายาก
อ่ะ
ดูนี้โจทย์มายาก
มายาก
เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันนะเป็นเกมระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับคริสตัลพาเลซ
โอเค
มาลองมาทายกันดู โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันนะเป็นเกมระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับคริสตัลพาเลซ
โอเค
มาลองมาทายกันดู
โอ้โหมีแดงด้วย
ปีกขวาที่หายไปอันนี้ปีไหนอะปีไหน
รูนี่ยังอยู่หน้าปี 59 58
เฮ้ยมึงนับยี่อะไรกัน
2000เท่าไหร่อะ
นับดีๆ
ประมาณ 2011
2011
ใช่
2012
เหรอ
นับดีๆฮะ
2000อะไร 2000อะไรประมาณ2000อะไร
2045
อ้าวรู้นี่
2014 15
15 16
ฝั่งที่เล่นตรงข้ามกับมาปิยาวคือใครวะ
ดูมีความรู้นะเราอ่ะ
ฮะ
เล่นตรงข้ามกับมาปิยาวใคร
นั่นน่ะสิ
ไอ้นี่ไหมยานาไซไหม
ยาทรายเหรอ
ยานาไซไหม ยังเล่นอยู่ปะวะปีนั้นนะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
นอกจากยานาไฟมีใครเล่นปีบ้างปีนั้น ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยเชื่อกูยานาไฟ
จะตอบเลยไหมครับ
นั่นน่ะสิ
ยานาไฟ
มั่นใจในคำตอบไหมครับ
เอาไหมยานาไฟไหม
ยาทรายมันจะเป็นตัวจริงเหรออันนี้มันคือตัวจริงใช่ไหม
ตัวจริงครับ
ตัวจริงอันนี้คือนัดชิงใช่ไหม
ตัวจริงในเกมนั้น
สมอลลิงโดนแดงแล้วนะเว้ยโดนแดงนะเว้ย
เออนั่นดิ
จำได้ป่ะมึงแฟนผีอะ
จำแต่คนยิงได้เฮีย จำขวาไม่ได้แล้วคนยิงเป็นสำรองด้วยสัตว์
ใครยิง
ลินการ์ด
ลินการ์ด แปลว่าลินการ์ดสำรองถูกป่ะ
เออ
ยานาไฟไหมไอ้เหี้ยไม่ใช่ยานาไฟไม่มีคนอื่นแล้วนะ
ก็น่าจะเลยนะ
ตอบครับตอบครับ
จะตอบว่าใครครับ
ยานาไฟใช่ไหม
จะเป็นตัวจริงเลยเหรอ
เอามั่นใจไหม
ฮะ
อ่ะกูมั่นใจอ้าวยา
อ่า
ยาทราย
นาไซครับ
คำตอบนะครับยืนยันแล้วนะครับ
อ่ะ ยืนยันคำตอบเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
มาที11แล้วมั้ง
มั่นใจปะครับ
ไม่รู้
อ่ะเบอร์11
เบอร์11
อ่ะ
มันจะเกิดใหม่แล้ว
ยาลาซายนะครับผมจากทีม
แมนยูพี่
อันยูไง
แมนยูนะครับผม
เรอัลโซซิดัดไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะครับผม
เป็นคำตอบที่
ผิดครับ
ผิดเหรอใครวะ
ผิดครับยังไม่ใช่ครับยังไม่ถูกครับผม โอ
เหี้ยมาเป็นพี่กิตเลย
้ ข้อแรกก็ผิดแล้วนะครับผม
คิดเป็นดาว
โอ้
กิตอะไรเขาชื่ออะไรอะ
เอาโอ้โหจบแล้ว
คนที่หายไปคือคนที่ยิงประตูได้ด้วยครับวันนั้น
ลินการ์ดเหรอ
ไม่ใช่นี่กับ
กวนมาต้า
โอ้ย
โอ้
กูว่าแล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่ 2กันนะครับ
พี่ เออ
โอเคครับเรามาต่อข้อที่2นะครับข้อนี้เรายังอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับผม
เชียร์แมนยูอีกแล้วมา
นัดนี้จะเป็นนัดระหว่าง ทีมแดงเดือดนะครับผมลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ลิเวอร์พูลแมนยูเหรอ
อ้าวเราเข้าคำถามกันได้เลยครับ
อีบา คาลิกเฮล่าป็อกบาเซนเตอร์มี ไม่น่าใช่คริสฟอร์มาลิงเอาไหมไม่ใช่คริสฟอร์มาลิง
เทพอยู่นะ
บินไหม
ยิง
หรือยืนคู่โลโหจะเป็นใครได้วะ
ยืนขวาด้วย
บินแหละ
ลองคิดดูลองคิดดู
ยืนขวาด้วย
ไออันนี้คือมันไม่มีกัปตันทีมบอกใช่ป่ะว่าใครเป็นกัปตันทีมหรือว่ามีบอกไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี มีแต่คนทำประตูได้
ไม่น่าใช่
นัดนั้นจบเท่าไหร่อ่ะสกอร์จบเท่าไหร่
1-1ครับ
1-1
นัดไหนไม่รู้เนี่ย
เอา
ยากเตียวสุดย้อนไป6 ปี ปีนี้ปี23
เอา เซนเตอร์แมนยูมีใครบ้างพูดมาสามชื่อ
ยากเลย
บินสมอลลิงแล้วก็ใครนะ
ไม่น่าใช่แดนนี่บิน
ลองนึกดูดี
อีกคนหนึ่งสมอลลิงแล้วอีกคนหนึ่งคือใคร
กูว่า เอริกเบยี่ว่ะ
บายี่ป่ะ เออ
ๆบายี่เหรอ
บายี่อากูเชื่อเด็กแมนยู
น่าจะเอริกเบยี่
จะตอบแล้วนะครับ
ตอบเลย
ตอบแล้วนะครับว่า
เดา เอริกเบยี่
เดามึงใช้คำว่าเดามึงต้องมั่นใจดิ
ใช้ใส่
ไม่ใช่คนเดา
บายี่100%
ไอ้เหี้ยนัดนั้นกูยังจำไม่ได้เลย
เบอร์อะไรครับ
บายี่เบอร์3
มั้ง
เอ้า มึงเด็กแมนยูกูเด็กลิเวอร์
โอ้ นี่คุณโดนแฟนผีถล่มนะครับเนี่ยนัดเนี้ย
อ้าว เอริกบายี่
โอเค
ไอ้เหี้ยนัดนั้นกูยังจำไม่ได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะครับผม
ลืม
คำตอบคือ
คำตอบคือ ผิดนะครับ
ผิดอีกแล้วอะไรวะ
ไม่ใช่นะครับยังไม่ถูกนะครับผมข้อนี้ก็คือ
เก็บไว้อยู่วะ
คือ
ฟิลโจนครับผม
วิ เมื่อกี้เราก็มีฟิลโจนอยู่ใน
โอ้
list หาย
มันเยอะไง
โอ้
แล้วฟิลโจนยืนตัวจริงเลยเหรอวะ
นี่2ข้อนะครับผมพวกคุณยังไม่ถูกเลยสักข้อนะครับ
มาได้
เด็กแมนยูแม่งอย่างนี้แหละเฮีย
นี่ขนาดเด็กแมนยูนั่งเลยนะครับเนี่ยผม
หวังพึ่งไม่ได้
โอเค
มึง
ไปลิเวอร์พูลเลย
เอาลิเวอร์พูลมา
ต่อลิเวอร์พูลเลยต่อ
มึงเอาลิเวอร์พูลมา
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ
ลิเวอร์พูลเลย
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้มันดู
ข้อที่ 3ไปนะครับ เรากลับมาต่อข้อที่3นะครับผมตอนนี้เรามีแฟนลิเวอร์พูลนั่งอยู่ด้วย1คนนะครับใส่เสื้อดำ
มา
โอ้นัดไหนวะเนี่ย
อ้าว เราไปดูคำถามกันเลยครับ
เฮ้ย
ชิงชนะเลิศครับกับเชลซี
นัดชิงกับเชลซี
ไม่นานนี่
เฮียแบ็คมีไม่เยอะ
ลิเวอร์พูลชนะจุดโทษไป5-4
ไม่นานไม่นานล่าสุดเอง
แม็กแบ็คมีไม่เยอะ
ปีแล้วเอง
เทนกับโกเมสอ่ะต้องเลือกแค่นั้นแหละ มึงเลือกมาเทนกับโกเมส
เอ้าเด็กลิเวอร์พูลเนี่ยให้กูเลือก
เอ้า ถ้ากูเลือกนะประตูเป็นอาเดียนอ่ะไม่ใช่เทน ประตูเป็นอาเดียนหรือโกเมส
ไม่ใช่เป็นเด็กใหม่เหรอ
เด็กใหม่ใครวะ
เด็กเด็กที่เล่นเซนเตอร์เนี่ย
โคนาเต้เหรอ
โอ้
อ้าว
เด็กที่เซนเตอร์ใครวะ
ตอนนี้ เด็กลิเวอร์พูลมีความเห็นว่าไงครับผม
แบ็คที่หายไปไม่ใช่เทนอ่ะน่าจะเป็นโกเมสอ่ะเพราะว่า หน้ามันน่าจะสำรองลงเยอะนะเนี่ยอันนี้
รถเยอะเหรอวะ
ก็หน้ายังเป็นไอ้นั่นเลย หน้ายังเป็นไอ้ชื่ออะไรนะ
มานี่ แชมเบอร์เลน
ไอ้แชมเบอร์เลนเลย
เหมือนสำรองอยู่สองตัว
มิลเนอร์ไงเอามิลเนอร์ไปยืนกลางนะเว้ย
ก็ทำสำรอง โกตัวจริง
ยังไงครับผมยังไง
กูตอบเลยกูมั่นใจมากกูไม่ผิดด้วย
มั่นใจมากไหมครับ
อ่า
โจโกเมส
ยืนยันคำตอบนะครับผม
ถ้าผิดนะ มึงเอาไม้มาตีกู10 ที
อ๋อได้นะครับผมโอเคมีการพนันเกิดขึ้นนะครับ
10 ที หยิบไม้มาหยิบไม้มา
ยืนยันคำตอบไหมครับว่าเป็น
โจโกเมส
โจโกเมสนะครับผม
โจโกเมส
คำตอบที่ถูกต้องนั้นคือ
นี่ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับผม
นี่ไง
ของจริงวะ
โอ้โห
ไอ้หนู
ตีตีเนี่ย
สมกับเป็นแฟนเด็ก
คือผมจะบอกว่าคือถ้าไม่ใช่คอปอะเป็นผมนะที่คุมลิเวอร์พูลอะ
เป็ดแดงจริง
ถ้าไม่ใช่คอปอะเป็นผมนะ
คุ มลิเวอร์พูลหมายถึงว่าคุมเกม
ก็คุมมันรุ่นอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> โอเค
ส่งมาไวเกินโทษทีโทษทีโทษทีไปข้อต่อไปคืออยากทับถมเด็กแมนยูอะว่าเด็กหงมันเก่งกว่าแค่นั้นเอง
โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปพบกับข้อต่อไปเลยนะครับผมข้อที่4
ของกูของปีที่แล้วของมึงปีที่แล้วเลยนะ
โอเคครับเรากลับมาพบกับข้อที่4นะครับรอบนี้เรายังอยู่กับทีมลิเวอร์พูลอยู่นะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดู คำถามกันเลยครับ
กลางเป็นกลางไปแล้ว
ไหน
อันนี้ลิเวอร์พูลเจออะไร
เจอกับอาร์เซนอลครับผม
สกอร์
สกอร์ 1-1
1-1
ชนะจุดโทษ
ชนะ
ใช่ไหม
ชนะจุดโทษ5-4
ชนะจุดโทษไป 5-4 ใช่
อาร์เซนอลชนะ
ถูกต้อง คุณรู้นี่สมแล้วที่เป็นเด็กลิเวอร์พูลจริงๆ
ธรรมดา
ได้ดูหรือเปล่า
ดูไฮไลท์ดูพี่ปาน <laughs> โอเค
อ่ะ
ฟาบินโยแวร์ดุมแฮนเดอร์สัน
เฮ้ยของจริงว่ะ โอบาไม่ยอก
แฮนเดอร์สัน
เอาว่ะ
ตอบไหมครับ
ตอบครับ
ตอบเลยนะครับผมว่า
อ่า เออ
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
อ่ะ
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นนาบีเกต้า
ทำไมเจมมิลเนอร์เหรอ เจมมิลเนอร์
ไม่ใช่มิลเนอร์ไม่ใช่มิลเนอร์
แล้วก็น่าจะเฮนเดอร์สันแหละ
แฮนเดอร์สัน
อืม
โอเคนะครับตอบมานะครับว่าเป็น
จอแดน
กัปตันสุดหล่อแฮนเดอร์สัน
จอร์แดนแฮนเดอร์
จอแดนพิกฟอร์ด
แฮนเดอร์สัน
โอ้มาเซฟผู้รักษาประตูอะไรครับนี่
อ๋อ
โอเคแฮนเดอร์สันครับผม
ยืนยันคำตอบนะครับผม
ถูกแน่นอน 100%
เป็นคำตอบที่
ต้องครับ
ผิดครับ
เอ้า
ยังไม่ใช่ครับยังไม่ถูกนะครับผม
อยากสามรอบนะ
ใครวะ
คำตอบคือเจมส์มิลเนอร์นะครับผม
เสียดายนะถ้ามาเป็นมิลเนอร์แล้วเสียดายเห็นปะ
เจมมิลเลอร์
ว่าแล้ว
คุณรักกัปตันก็จริงแต่คุณไม่ดูแผนนะครับผม
แล้วทำไมกัปตันไม่ได้ลงวะ แล้วทำไมกัปตันไม่ได้ลงวะ
อาจจะเป็นแท็กติก
แท็กติกอะไร แล้วมีกัปตันแล้ว
โอเคตอนนี้ได้กี่คะแนน
ตอนนี้จากทั้งหมด4ข้อคุณได้ไปทั้งหมด1คะแนนครับผม
เราที่หนึ่งอยู่แล้วไง
1คะแนนถ้วนนะครับผมจาก4ข้อ ผมบอกเลย
โคตรห่วยโคตรห่วย
โอ้พวกคุณแม่งเก่งมากเดี๋ยวเราไปพบกับข้อที่5กันต่อเลยนะครับผมนี่จะเป็นทีมเชลซีนะครับผม
ไอ้
เราไปดูคำถามกันเลยครับผม
ทีมท้ายตารางอ่ะทีมท้ายตารางอ่ะจำไม่ค่อยได้หรอก
อันนี้เป็นนัดเชลซีเจอกับแมนซิตี้นะครับผม
แต่เป๊ปเลยนะจะฟู
นัดนี้แมนซิตี้ก็ชนะไปได้
ภายใต้
แมนซิตี้ชนะ
ใช่
ใช่เพราะว่าโค้ชไม่ออกไง เนี่ย
อ๋อเพราะไอเกป้าไม่ออกอ๋อ
เค อาริซาบาลากะ
มันเป็น นั่นนั้นเอาฮาฟาอยู่หน้าเป้าเหรอวะ
ลองวิเคราะห์สิครับลองวิเคราะห์ครับ
วิลเลียน วิลเลียนฮาฟามีใครวะอีกคนหนึ่ง
เชลซีไม่มีอะไร
มาต้ามานี่ยังวะ
มาโอ้ยไปย้ายไปแมนยูนานแล้ว
อ๋อไปแมนยูแล้วเหรอ
ใครถึง
โชเฟ่
ใช่เหรอ
โช
ไม่ใช่
ไหนลองทำมาสิลองทำมาสิ
เฟ่ดิ
ใช่ไหมซาดิ
ชอบใช้ใครวะทำไมฮาฟาอยู่หน้าเป้าวะ
เก่งไง
แล้ว อีกคนวิลเลียนมันต้องอยู่ฝั่งนี้ดิแล้วถ้าไม่ใช่วิลเลียนจะเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้
เอาลองทายเลยครับผม
มีชื่อในหัวปะ
ไม่มี
ลองไล่มาลองไล่มา
เดี๋ยวนะปีกของเชลซีมีใคร ปีกของเชลซีมีใครบ้างวะ
เปโด
เออเปโดเปโด เปโด ฮะ
เปโด
เปโดทันฮาฟาปะวะ
หัน ยังมาที่หลัง รีบไปไหนอ่ะ
ตอบเลย
จะตอบว่าแล้วครับผม
มึงรีบไปไหน
เอา
ฮะ
นอกจากเปโดมีใครอ่ะ
นึกอยู
มึงเอาก่องเต้มาวิ่งเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่
ก็นึกอยู่ว่าจอร์จินโญ่มันเพิ่งมา
มีรอยบัคลี่ด้วยนะเว้ย
เออรู้แล้ว
มีใครอีกวะ
นึกอยู่
ถ้าไม่ใช่เปโดใครอ่ะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิแป๊บนึงขอเวลาคิดแป๊บนึง
ในสันเมาส์ไม่ขายมันถึงขึ้นมาก่อน มันขึ้นมาก่อน
เฮ้ยไม่มีใครแล้ว
มันขึ้นมาก่อนแลมพาร์ดหรือเปล่า
ปีกเชลซีก็เยอะแยะไม่ใช่เหรอวะมี
เมาส์
เมาส์เหรอ
มัน
มึงว่าเมาส์เหรอ
ครับผมหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาปรึกษานะครับผมต้องตอบแล้วต้องตอบแล้ว
อ่ะ
ไม่สันเมาส์
ยืนยันคำตอบไหมครับ
<laughs> อันนี้ของมึง
ยืนยันคำตอบนะครับผม
ไม่สันเมาส์
คำตอบคือเจ้าหนูเมสันเมาส์นะครับที่ย้ายไปแมนซิตี้แมนยูตอนนี้นะครับผม
ไม่สันเมาส์ แมนยู
โคตรแย่เลยเฮียกู
มันมาทันป่าวะ
โคตรแย่เลย
โอเคนะครับยืนยันคำตอบนะครับ โอเคนะครับ
เปอร์เซ็นต์มึง5%มั้งเนี่ยที่ไปเป็นสันเมาส์อะ
เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับยังไม่ถูกนะครับผมยังไม่ใช่นะครับผม
กูว่าผิดแหละ
เป็นใครได้บ้างวะ
กูตอบยังผิดเลยเนี่ย
เฉลยก็คือ
ไปโดไหม
เปโดโรดริเกสครับ
นั่นไง เชี่ยพูดเปโดทั้งคลิปไอ้เฮียตอบไม่สันเมาส์
เหรอพีไง
ใครเขาสอนว่าพ่อมึงไอ้เฮีย ไอ้แม่
โอเคนะครับ
ขอโทษคนดูด้วยครับผม
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปพบข้อต่อไปนะครับ
เจอภูมิไหม
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่6แล้วนะครับผม
อ่ะ
นัดนี้
หกข้อนี่กูได้ไปกี่คะแนนแล้ว
6ข้อได้ไป1คะแนนถ้วนนะครับผม
<laughs> ไม่ต้องตอบย้ำขอโทษที
ขอปรบมือด้วยครับผม นัดนี้จะเป็นทีมระหว่างอาร์เซนอลเจอกับ เชลซีเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผม
อ่าอาร์เซนอลเชลซี
เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยครับ
โอ้โหปีไหนวะเนี่ย
หาอาร์เซนอลโดนแดงสองตัวเลยอ่ะ
โอ้โห
หน้าเป้าอาร์เซนอล
ซานเชส โอซิลหน้าเป้า
อันนี้อารอนแรมซี่เหรอ
อ๋อหน้าเป้าอาร์เซนอลหายไป
แรมซี่โอซิลซานเชสหน้าเป้าเป็นชิลูไง ไม่ยากหรอก
ตอบเลยไหมครับ
คนเดียว
ตอบเลยไหมครับ
คิดดูไหมไม่เฮียนี่พี่แดงด้วยวะ
มีชิลูลากาเซตโอบาเมยังแค่นี้
ฮะ
ชิลูลากาเซตโอบาเมยัง
ตอบเลยไหมครับตอบเลยไหมครับ
กาโซล่าไปเล่นชิลูด้วย
ไหนวะกาโซล่ามีกาโซล่าด้วยเหรอ
นั่นไงกาโซล่า ใบแดงอ่ะ
อ้าว ชอบอ่านถ้ากาโซล่ากูว่าทันชิลูไม่ทันโอบาไม่ทันลากาเซต
ไม่ทันโอบาครับไม่ทันโอ
โพลัสกี้ป่ะ
ไหนลองวิเคราะห์มันดีครับผม
มันมีเด็กมีอะไรอยู่ป่าวะ
ไม่ นัดชิงป่ะอันนี้นัดชิงป่ะโทษดี
ครับผม
เมื่อกี้อ่ะมันเอาเปโดมาเมื่อกี้บอกว่าเอาไม่ใช่นะเมื่อกี้คนละนัดอีกอ่ะ
มีออสการ์ด้วยเนี่ยเก่ากว่าอีกเก่าเยอะเลยมีออสการ์เชฟฟอร์มกันยังอยู่เลยเอามาติดยังอยู่อ่ะ
ก็ถึงบอกไงว่าน่าจะเป็นชิลู เอามึงจะตอบวานเพอร์ซี่ไหมล่ะเอา
หืม ใช่มันที่ไม่ใช่
มึงจะว่าเอานอกจากวานเพอร์ซี่หลังจากวานเพอร์ซี่คือใคร
นั่นน่ะ
ก็ชิลูไง
อ่ะลองนึกดูครับลองนึกดูลองนึกดู
ไม่ดูอาร์เซนอล
ชิลูไง
ไม่ได้ดูอาร์เซนอลเลย
ไม่ใช่ชิลูไม่มีใครแล้ว
อืม
ใช่ไหมชิลูคนเดียว
โอเคยืนยันคำตอบเลยครับ
เอามีโพลากี้อีกคนหนึ่งอะชิลูกับโพลากี้เอากูตอบชิลู
อ๋อชิโร่ดีกว่าชิโร่
ยืนยันคำตอบนะครับ
ชิลู
เลย
ใช่พ่อสุดหล่อ
ตอบว่า
โอเลวิเย่พูดอะไรวะโอเลวิเย่ชิลู
โอเคนะโอเคนะครับยืนยันคำตอบว่าเป็นโอโลเย่ชิลูนะครับ
ขอยืดเลยว่าข้อนี้ถูก
เดี๋ยวยืดเลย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 
เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
เอ้าผิดแล้วอะไรวะ
ยังไม่ถูกนะครับผม
ใครอะเฉลย
เฉลยก็คือเจ้าหนู wonderkid ตลอดกาล T.O. Walcott นะครับผม
น่ะดูดิมึงเลือกโจทย์ดูคิดดูครีเอทีฟเลือกโจทย์ดิ หน้าเป้ามึงก็เอา ตัวปีกมายืนหน้าเป้าแล้วมึงก็ปิดแบบเนี้ยใครจะไปตอบได้วะใช่ไหมครับคุณดูครับ คือถ้าเห็นด้วยคอมเมนต์มากด9มานะครับผมกด
อืม
9มาแล้วครับผม
ถึงกับต้องทำนิ้วเลยเหรอครับ ผมจะบอกว่า พวกคุณแม่งอ่อน
เดี๋ยวขอหน้ามันตอบ
ข้อต่อไปกูเอาจริงแล้ว
ไม่เข้าให้มันตอบ
โอเคเดี๋ยวเราไปพบข้อต่อไปนะครับเป็นนัดระหว่างแมนซิตี้เจอกับทีมเป็ดน้อยลิเวอร์พูลนะครับ
เข้าต่อไปเลย
ในนัดชิงปีประมาณ 2012-2013
ไม่ชอบพิธีกรเลยว่ะ
ไปดูโจทย์กันเลยครับ
โอเคปะ แบ็คอีกแล้วมันเอาแบ็คหายไปอีกแล้ว
คาเมลี่ลอง
แบ็คของซิตี้
โอ้ยแม่งบอลถ้วยนี่หว่า ไม่ที่เป็น
แบ็คของซิตี้ ไอ้หน้าหล่อชื่ออะไรวะ เอซุส มันชื่ออะไรวะนาวะมันชื่ออะไรนะ
อืม
หน้าหล่อตาหวานหวานอะ
คนไหนวะ
ที่ตอนนี้อยู่เซบีย่าปะ
มันจะมาเล่นแบบทำไม
อันนั้นมันชื่ออะไร
มันชื่อเจซู
แบ็คซาบาเลต้า หลังซาบาเลต้ามีใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
ฝั่งนี้คือใครวะ
ไม่รู้เออนั่นแหละฝั่งนี้ใคร
แบ็คฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยคือใคร
นั่นน่ะสิ
กาลิชี
กีชี่คือใครวะ มันไม่เอาเซนเตอร์ไปยืนแบ็คอีกนะกูไม่เอาแล้วนะ
ซาไมต้า
เนาะ
ซาไมต้า
อันนี้
ซาบาเลต้าเอาโปซาบาเลต้าเปาโล
ไม่รู้ จำชื่อจริงไม่ได้
ซาบาเลต้า
ตอบไปนะครับ
แบ็คอาร์เจนตินา
อ่า
เป็นคำตอบที่
ถูกอยู่แล้วอันเนี้ย
เป็นคำตอบที่
แมนซิตี้ไม่มีแบ็คคนอื่นมีคนเดียว
ผิดนะครับผม
เอ้า
คำตอบเฉลยก็คือ
อ๋อ
สายอ่ะ
สายา
ซาย่าของอาร์เซนอลนะ
ไม่นอนเหรอ
มันอยู่ซิตี้แป๊บเดียวเองนะเว้ย
อืม
เดี๋ยวเราไปพบกับข้อต่อไปเลยตอนนี้เราจะย้ายลีกกันบ้างนะครับผม
ไม่ ไปนอกลีกไปแล้วในลีกกูยังไม่ได้เลยชิบหาย
ใช่ เรามาเจอกับ
เออ
เอลกลาซิโก้นะครับผมระหว่างทีมบาร์เซโลนาเจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริด
ยังอยู่ด้วย
บาร์ซ่ากับมาดริด
ใช่3 ธันวา 3 ธันวาปี59ก็ย้อนไป
7-8 ปีก็ปี 16 17
7-8 ปีที่แล้วก็ประมาณ 16-17 นะครับ ไปดูโจทย์กันเลย
ใค
ปิเก้มันจะยืนคู่กับใครได้วะ ถ้าไม่ใช่ อุปติ อ่า หลัง กูมีสองคนใน candidate นะ
อืม
มีอุมิเต้กับแฟนมาเล่น
เมสซี่เปล่า
นะใครนะ
เมสซี่
แฟนมาเล่น
เขาไม่ได้คือตัวไหนกูไม่รู้
โทมัสแฟนมาเล่นของอาร์เซนอล
อ๋อ
กูมีสองคน มึงคิดว่าใช่สองคนที่กูพูดไหม
ที่
อุมติตี้มันก็อยู่มา7-8 ปีแล้วที่ยกเลิกสัญญาก็8
แต่
ปี
ไม่ถึงนาน ทีเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
ซัวเรส
ลองนึกดู7-8 ปีที่แล้ว
เอ้ยอเล็กทรงทันซัวเรสป่าวะ
มีแล้วกูจำไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะกลางมีใครบ้างบุสเกต
เก็ต ลาคิติดรู้
ลากิติดแล้วก็ใครอ่ะ อังเดโกเมส ไอ้ห่าแม่งสำรองทั้งทีมเลยไงวะ
แต่หน้าเอาตัวจริงอยู่นะ
พี่เก้จะยืนคู่กับใครได้วะเอ้าอุมลิตี้กับแฟนมาเล่น
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วตอบไปแล้วครับผม
อุมลิตี้ไหม
อืม
เชี่ยมึงจะไม่กูจะต้องเอาให้ถูกนะ
เออ
อุมลิตี้
มั่นใจไหมครับ
90%
90% นะครับ
ร้อยเลย
มีแฟนมาเล่นทิ้งไว้ 10%เอากูสองคนนี้แหละถูกในสองคนนี้มึงเชื่อกูไหม
โอ้โห ร้อยไปเลย
ถูกในสองคนนี้อ่ะคำตอบคืออะไรครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ผิดนะครับผม
พี่อีกแล้วอะไรวะ
คำตอบคือ มาเซลาโน
มาร์เคลาโน่
มาเชลาโน่ เอ้า
มีง่ายกว่านี้ปะวะ
โอ้
เรา
ไหนคุณบอกคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ครับ
ยิ่งเล่นยิ่งยาก ไอ้เหี้ย
มิวเลอร์ที่กูก็
โอเคเดี๋ยวเราพบกับโอเคเดี๋ยวเรากลับมาอยู่ข้อที่9นะครับเรายังอยู่กับนัดเดิมแต่แค่ตอนนี้เราเปลี่ยนทีมจากบาร์เซโลนาเป็นมาดริดนะครับ
อ่ะ อ๋อคือนัดเมื่อกี้เลย
นัดเมื่อกี้เลยนะเมื่อกี้เลยวันเดียวกันเลย
วันเดียวกันเลย แต่เปลี่ยนเป็นมาดริด
ใช่เราไปดูคำถามกัน
เอาแหละ บันเทิงแหละมึง โมดิจะยืนคู่ใครวะเพื่อน โมดิยืนคู่กับ โทนี่โค้ชไง ถ้าไม่ใช่โค้ชจะเป็นใคร ไม่มีแล้ว
โทนี่จาหรือเปล่า
จะช้างอะไรของมึงเนี่ย
ตลกแล้ว
มีของ candidate อีกแล้วให้มึงเลือก
มีคาร์เดตมาอีกแล้ว
เท่าที่นึกได้นะ
อ่า
โทนี่โค้ชกับซามีเคดิล่า มีแค่สองคนนี้ candidate กูมีแค่นี้
มีไหม
ไม่เท่าที่กูจำได้มีแค่สองคนนี้แหละ
เอาเลย
กลางมันก็มีแค่นี้แหละ กลางมันไม่มีแล้ว ไออันนี้คือใครอะ
คนไหน
ปีกอะ อาร์ตบาร์ยังก็อาร์ตบาร์
ฮะ
ที่แม่งเอาอาร์ตบาร์มานี่กูแบงค์นะมึงเชื่อป่ะ
เดี๋ยวกูอัดไปอยู่ทีมอื่น
อ้าวแล้วได้ใครมันอ่านว่าอะไร
บัสเก็ต
บัตเอา
เดี๋ยวกูอัดไปอยู่นั่นด้วยมั้งไอ้เหี้ย มีโก้
candidate ก็มีเคดิล่ากับ
ไม่โค้ดเหรอ
โทนี่โค้ช
อืม
ใช่หนึ่งใช่หนึ่งในสองคนนี้ป่ะขอก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะใบ้ให้แล้วกัน
ไม่กูขอใช่หนึ่งในสองคนนี้ป่ะให้ป่ะนิดนึง
ไม่ อ่า ได้ ผมจะบอกว่า คนเนี้ย
ปัจจุบันเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก
ไป เฮ้ย เกษม คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ไม่ผิดแน่นอน
ไม่ได้
ไม่ผิดไม่ผิดหรอกใช่ไหมมึงว่าใช่ไหม
ไม่รู้
กูตอบเลยคาเฟมิโล
มั่นใจนะ
มั่นใจมาก
มั่นใจนะอยากได้คำใบ้เพิ่มเปล่า
มั่นใจมาก ไม่เอา
ไม่เอาแน่นะ
มั่นใจมาก
โอเคโอเค
มั่นใจมาก
เรามาดูความมั่นใจกันนะครับผม เฉลยนะครับ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผม
ไอ้เหี้ยผิดอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฉลยก็คือ โควาซิชครับผม
กูลืมไปแล้วว่าโควิดเคยอยู่มาดริดอ่ะ
เอ้า
ถ้ามึงบอกว่าเพิ่งย้ายทีมมึงนึกถึงโควิดไหมล่ะเอา
เอาก่อนเพิ่งย้ายทีม
เอ้าเพิ่งย้ายทีมนะครับ
ไอ้เหี้ยมึงก็ยังนึกถึงคาเฟมิโลเหมือนกูนี่แหละ
มันย้ายไปแล้วมันไม่ใช่เพิ่งย้ายไง
ก็ผมบอกเพิ่งย้าย
โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายข้อที่ 10
ข้อสุดท้ายนี่9คะแนนได้ไหม ข้อสุดท้าย9คะแนนได้ไหม
ข้อสุดท้ายให้5คะแนนเลย
ให้ 5คะแนนโอเคมา
ถ้าเกิดตอบผิดคุณต้องโดนลงโทษนะ
เดี๋ยวกูมอบคนเดียวพอ
โอเค ข้อนี้จะเป็น เราจะมาสืบทอดจิ้งจอกสยาม
ว้าวไอ้เหี้ย
ทีมนี้ก็คือทีมเลสเตอร์นะครับผมแต่ว่าน่าเสียดายกับจิ้งจอกสยามที่ฤดูกาลนี้ตกไปเล่นกับ
ปีเลสเตอร์ได้แชมป์แน่นอนที่เอามา
ใช่ปีนี้เป็นปีที่เลสเตอร์ได้แชมป์เจอกับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี
แอสตันวิลล่า
ทีมกลางตารางอะนะ
ทีมที่ซื้อนักเตะเก่ง เราไปดูโจทย์กันเลยครับ
ขายเก่งขายเก่งขายเก่ง
โอเค
เอาเลยจริง กูใบ้มากูยังตอบไม่ได้เลย
อุ้ยเจริญแล้วไอ้เหี้ยนึกไม่ออกเจมมี่ฟันทันปะวะเจมมี่ฟันได้แชมป์ปะ
ไม่ทัน
ดิงวอเตอร์ไหมดิงวอเตอร์อยู่นั่น
อินเตอร์มันไม่มีอยู่นะ
มาเลส วาดี้ โอกาซากิปะ
ก็ไม่แน่
ลองนึกครับลองนึกลองนึกลองนึกครับลองนึกลองนึก
ชินจิโอกาซากิปะ แล้วก็มีอีกคนนึงมันเอาโอกาซากิเล่นปีกปะ
ไม่แน่ ไม่ใช่จริง
แต่ถ้าเกิดคาวาซากิคุณจะขับรถไปเลยนะ
อะไรครับเนี่ย โอ้แบงค์อะใบได้ปะ ขอคนละสองขอสองคำใบ
ปัจจุบันนักเตะคนนี้ยังคงเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก
ไม่ใช่โอกาซากิว่ะตัดโอกาซากิทิ้ง อีกใบหนึ่ง
ปัจจุบันนักเตะคนนี้ยังใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่
ย้ายไปเล่นกับเชลซีเหรอวะ
ว่าอยู่ทีมเดิมอยู่นะ
อยู่กับมันเหรออยู่กับเลสเตอร์เหรอ
ปัจจุบันยังอยู่พรีเมียร์ลีก
ไงคิดออกไหม
นึกไม่ออกแบงค์มาก
แบงค์มากเลย
ถ้าบอกว่ายังเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยังใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่ใช่ไหม
ใช่
มีเชลซีแมนซิตี้
แมนซิตี้กูจะเป็นฟ้าไหมล่ะ เอเวอร์ตัน ไปอยู่เอเวอร์ตันจะมีใครวะ
ยากเขาไม่ใหญ่
เอาบอกอยากได้คำใบ้เพิ่มเปล่า
เอเวอร์ตันยากเลยเฮีย
อ่ะใบหน่อย ขอตอบได้หน่อยเดี๋ยววะ
อยู่ทีมที่แฟรงค์แลมพาร์ดเคยคุม
แฟรงค์แลมพาร์ดเคยคุม แฟรงค์แลมพาร์ดมันคุมทีมอะไรวะ
เอเวอร์ตัน
ไปอยู่เอ้าไปอยู่เอเวอร์ตันปะ
เอเวอร์ตัน
อ่ะ
น่าจะเอเวอร์ตันเลย
นักเตะผิวสี
ก็นั่นแหละมันยาก มันมีตัวหนึ่งอะมันชื่ออะไรกูจำชื่อไม่ได้
เชียเอ้ยชื่อ
อีกตัวหนึ่งอะ
ใบอีกหน่อยเอาใบอีกหน่อย
นักเตะคนนี้เล่นดีอันดับต้นๆของสโมสร
ของสโมสรนั้นน่ะเหรอ เอเวอร์ตันใครชูลงวะ
อ๋อใช่มันเป็นปีกใช่ไหม
ไม่ช่วยเลยว่ะ
อืม ถ้าเลสเตอร์ย้ายเอเวอร์ตันมีสองตัว
ใคร
อีกตัวหนึ่งไม่รู้จักว่า
คนแรกชื่ออะไร
เอ็มไลเก
เดมาลายเกเฮ้ยเกเคยอยู่เลสเตอร์ด้วยวะ
เป็นเด็กบ้านเดียวกัน น่าจะใช่
จะหมดเวลาแล้วนะครับผม
เกใช่ไหมอ่ะ
น่าจะเอ็มไล
กูว่าใช่แล้ว
ตอบเลยไหมครับ
เดมาลายเก
ตอบเลยนะครับว่า
ใช่แล้วแหละใช่แล้วแหละเดมาลายเก
เป็นคำตอบที่
ทำไมขนาดนี้ผิดก็ให้มันรู้ไป
ถูกต้องนะครับ
นี่
ยากยาก
ธรรมดาคือแบบ คือธรรมดา คือผมมาเป็นแฟนเลสเตอร์ตั้งแต่เกิด แต่ว่าเป็นคนไทยไงแต่ว่าที่ชอบลิเวอร์พูลก็คือแบบ
เออ ขิงไปขิงไปขิงไป
คือเดมไลเกเนี่ยเกิดมาผมเห็นหน้าเดมไลเกเลยนะ
เกิดมาร้องเก๊เก๊เก๊อย่างงี้นะ
จริง เออเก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 อย่างงี้คือข้อนี้ได้5คะแนนเนี่ยฮะเป็น
อ่ะ ก็6คะแนน
6เต็ม10อ่ะเกินครึ่งก็คือเก่งสัตว์อ่ะ เชี่ยเอ้ยก็คือเก่งมากๆครับน้องๆโอเคก็ถ้าชอบแล้วอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยฝากกดกระดิ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมี TikTok นะ HYENA มี TikTok นะครับผมฝากไปดู TikTok HYENA ด้วยแล้วฝากเลยสุดท้ายกูตั้งใจตัดตั้งใจตัดมาก
ฝากเยอะแล้วมึงเนี่ย
ถ้าดูอ่ะดูไม่จบคอมเมนต์หน่อยก็ได้แบบอยากอ่านคอมเมนต์หน่อยกูไหว้แหละขอร้องคอมเมนต์หน่อยกูไหว้แหละจริงๆ แล้วก็
สงสารเขาตัดหน่อยอย่างไร
<laughs> ผมหันคนตัดหน่อยเหนื่อยมาก
โอ้สงสารคนตัดไม่เท่าไหร่มาดูความโง่ของมันกันนะครับ
<laughs> โอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ